สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Smartphone วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทุกคนรอคอยจากแบรนด์ในตำนานอย่างโนเกียกับรุ่นที่ชื่อว่า Nokia Oxygen Ultra ห้าG สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะเขามาพร้อมกับดีไซน์ระดับพรีเมียม ฟีเจอร์ระดับเรือธง และความแรงที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ ขีดขีดขีด ดีไซน์สุดพรีเมียมหรูหราสะดุดตา เริ่มที่เรื่องดีไซน์ก่อนเลย Nokia Oxygen Ultra ห้าG สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมบอดี้โลหะขอบโค้งด้านหลังเป็นกระจก Gorilla Glass Victus สอง ที่ทั้งหรูหราและทนทานมีให้เลือกหลายสีทั้ง Midnight Blue Space Black และ Silver Titanium ตัวเครื่องบางเพียง เจ็ดจุดแปด มิลลิเมตร น้ำหนักเบาแค่ ร้อยเก้าสิบ กรัม จับถือถนัดมือสัมผัสพรีเมียมสุดๆ ขีดขีดขีด หน้าจอ AMOLED หกจุดเก้า นิ้วสวยจัดชัดทะลุจอ หน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดเก้า นิ้วแบบ AMOLED ความละเอียด สองเค บวก รองรับ refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz และ เอช ดี อาร์ สิบ บวก ทำให้การดูหนังเล่นเกม หรือสไลด์โซเชียลมีเดียไหลลื่นและสวยงามตา ความสว่างสูงสุดถึง พันแปดร้อย nits ใช้งานกลางแจ้งได้สบาย ขีดขีดขีด ขุมพลัง Snapdragon แปด Gen สาม เร็วแรงไร้ขีดจำกัด ภายในของ Nokia Oxygen Ultra ห้าG สองพันยี่สิบห้า อัดแน่นด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม ที่เป็นตัวท็อปของปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมแรมขนาด สิบสอง กิกะไบต์ สิบหก กิกะไบต์ และรอมสูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ ไม่ว่าจะเล่นเกมกราฟิกสูง หรือทำงานมัลติทาสก์ก็ไม่มีสะดุด ระบบระบายความร้อน Liquid Cooling สองจุดศูนย์ ช่วยให้เครื่องไม่ร้อนขณะใช้งานหนัก ขีดขีดขีด กล้องเทพ สองร้อย เอ็ม พี ซูมชัดถ่ายสวยแม้แสงน้อย โนเกียไม่ทำให้ผิดหวัง กล้องหลังจัดเต็ม สาม ตัว กล้องหลัก สองร้อย เอ็ม พี โอ ไอ เอส f หนึ่งจุดแปด กล้อง Ultra Wide ห้าสิบ เอ็ม พี กล้อง telephoto หกสิบ เอ็ม พี ซูม Optical ห้าเอ็กซ์ รองรับการถ่ายวิดีโอ แปดเค และฟีเจอร์ เอ ไอ Cinematic Mode ที่ช่วยให้การถ่ายคลิป vlog หรือคอนเทนต์ดูโปรระดับมืออาชีพ กล้องหน้า หกสิบ เอ็ม พี แบบ punch hole ก็สวยใสไม่แพ้กันถ่ายเซลฟี่ได้เนียนแบบไม่ต้องพึ่งแอป ขีดขีดขีด แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมง บวกชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ W ใช้ยาวชาร์จแป๊บเดียวเต็ม อีกหนึ่งไฮไลท์คือแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ หกพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมง ใช้งานได้ยาวนานถึง สอง วันแบบไม่ต้องพก power bank รองรับการชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ W ชาร์จแค่ ยี่สิบ นาทีได้แบตเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังรองรับ Wireless Charging และ Reverse Charging ด้วย ขีดขีดขีด รองรับ ห้าจี บวก Wi-Fi เจ็ด บวก Bluetooth ห้าจุดสี่ ล้ำทุกการเชื่อมต่อ แน่นอนว่ารองรับ ห้าจี แบบ Dual SIM ใช้งานอินเทอร์เน็ตเร็วแรงนอกจากนี้ยังมาพร้อม Wi-Fi เจ็ด ที่เร็วกว่าเดิมหลายเท่า และ Bluetooth ห้าจุดสี่ ที่เสถียรสุดๆ ในการเชื่อมต่อหูฟังหรืออุปกรณ์ต่างๆ ขีดขีดขีด ฟีเจอร์อื่น ๆ ที่น่าสนใจ ระบบเสียงสเตอริโอลำโพงคู่พร้อม Dolby Atmos เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้จอ อุลตราโซนิก กันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด ระบบปฏิบัติการ Android สิบห้า พร้อมอัปเดตยาว สี่ ปี ขีดขีดขีด สรุปคุ้มไหม ควรจัดหรือไม่ ถ้าคุณกำลังมองหาโทรศัพท์เรือธงที่ครบเครื่อง ทั้งแรงสวยกล้องเทพ แบตอึดและรองรับอนาคตรุ่นนี้คือ ตัวเต็ง ที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ Nokia Oxygen Ultra ห้า จี สองพันยี่สิบห้า คือการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของ Nokia ขีดขีดขีด ถ้าชอบรีวิวนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Smartphone ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารมือถือรุ่นใหม่ก่อนใคร เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Nokia Oxygen Ultra ห้า จี สองพันยี่สิบห้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรีวิวมือถือ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมือถือ Nokia สองพันยี่สิบห้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Auto Smartphone เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมือถือเรือธง